สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ กากหมูผัดกะปิค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ สีม่วงค่ะ อ่า ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ น้ำมันหมู น้ำมันหมูประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ และนี่ก็เป็นกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมๆนะคะ เราจะคั่วกะปิก่อนนะคะ กะปิผัดกากหมูนะคะ อร่อยนะคะ หัวหอมกับกระเทียมนะคะ ลงไปแล้วค่ะ ผัดให้หอมๆนะคะ หอมค่ะ นะคะ วันนี้หัวหอมกับกระเทียมจากศรีสะเกษนะคะ หอมค่ะ กะปิค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้กะปินะคะ กะปิกะกะปิหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ประมาณสามช้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ หอมๆ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำสามช้อนนะคะ น้ำเปล่านี่ค่ะ เราจะคั่วกะปิก่อนนะคะ ให้หอมๆนะคะ อ่าละค่ะ ของเราก็หอมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เหลืองอีกสักนิดนะคะ วันนี้กะปินะคะ กะปิจากคลองโคนนะคะ หอมค่ะ น้ำตาลก็จากเพชรบุรีนะคะ หอมมากเลยค่ะ ผสมกันไปนะคะ กะปิคลองโคนนี่เขาหอมนะคะ หอมจริงหอมจังค่ะ <laughs> อ่ะใส่ลงไปนะคะ เคี่ยวกันให้เหนียวก่อนนะคะ อ่าละค่ะ เคี่ยวไปนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดนะคะ จะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ นะคะ กะปิหอมค่ะ วันนี้กระทะนี้มาหลายจังหวัดค่ะ กะปิจากคลองโคน คลองโคนที่ไหนคะ สมุทรอะไรนะคะ สมุทรสาครค่ะ สาครหรือสงครามกันแน่คลองโคนน่ะ นะ ใครรู้ช่วยบอกมาหน่อย แล้วก็กระเทียมก็จากศรีสะเกษนะคะ กระเทียมหอมจากศรีสะเกษ น้ำตาลจากเพชรบุรีค่ะ คือจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เคี่ยวให้เหนียวนะคะ ปล่อยให้เขาเคี่ยวสักแป๊บหนึ่ง ขณะที่รอนะคะ ขณะที่รอค่ะ รออยู่นะคะ ขณะที่รอน้ำตาลเหนียวนะคะ ต้องลุกค่ะ มันกระเด็นค่ะ ขณะขณะที่รอน้ำตาลเหนียวนะคะ ลองชิมสักนิดนะคะ ชิมแบบบ้านเราค่ะ อร่อยค่ะ เค็มหวานนะคะ ถ้าใครชอบเค็มนะคะ ก็เค็มนำค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลสักนิดหนึ่ง แต่สูตรเราโอเคอยู่แล้วค่ะ นะคะ อร่อยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่ก็คือ เอ่อ กากหมูนะคะ กากหมูนี่เราต้องนำมาเคี่ยวเองนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ใหม่ๆสดๆค่ะ นะคะ น้ำมันหมูเนี่ยต้องใหม่ๆสดๆนะคะ จากนั้นก็คือ เขาเรียกว่า ให้มันกรอบอะค่ะ วันนี้เหลือห้าสิบกรัมเองนะคะ เนี่ยนะคะ ห้าสิบกรัม เดี๋ยวคนอีกสักนิดนะคะ จวนเหนียวแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักนิดนะคะ ให้งวดไปอีกสักนิดนึง ก็จะอร่อยค่ะ ผัดใหม่ๆอร่อยนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ กากหมูผัดกะปินะคะ อร่อยค่ะ กินกับผักกินกับแกงจืดนะคะ หวานๆเค็มๆนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ค่อยใส่ ถ้าใครอยากได้พริกนะคะ ก็เติมพริกสักนิดนะคะ นี่ค่ะ นี่คือพริกนะคะ นี่พริกพริกป่นเอ่อหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปค่ะ จะเผ็ดๆหน่อย ก็จะอร่อยค่ะ เปลี่ยนกระทะค่ะ เราจะเปลี่ยนกระทะนะคะ เอา เขาเรียกว่าเอาวันนี้ค่ะ มาใส่ค่ะ เอากระทะใหญ่นะคะ เพื่อที่จะได้คลุกได้สบายนะคะ เอา เอากากหมูนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ดับไฟค่ะ ตอนนี้เราจะคลุกเคล้านะคะ เดี๋ยวยกกระทะก่อนนะคะ ต้องยกกระทะนี้ขึ้นก่อนค่ะ เอาผ้าสวยๆมาจับหน่อยนะคะ ดับไฟแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกอกกากหมูจะไม่อร่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ เดี๋ยวเทเลยค่ะ น้ำน้ำกะปิของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็จะคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าค่ะ ให้เข้ากันค่ะ ก็จะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะนะคะ กรรมวิธีที่จะทำให้ของเราอร่อยค่ะนะคะก็คลุกแบบนี้ค่ะ กินเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหมูจะไม่กรอบนะคะ กากหมูจะไม่กรอบค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ เสิร์ฟทั้งกระทะก่อน <laughs> เอาละค่ะ ใส่จานนะคะ ตักใส่จานนะคะ ยังกรอบนะคะ เห็นไหมคะกรอบ กินกับผักก็ได้นะคะ แล้วก็กินกับ แกงจืด แกงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ แก้มนะคะ ดีค่ะ หลายอย่างค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยมาก สูตรของเราอร่อยนะคะ สูตรบ้านเราค่ะ สูตรบ้านเราอร่อยอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจัดใหม่ค่ะ ขอวางถาดนะ จะได้มองเห็นชัดๆนะคะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ กวาดให้หมด ของอร่อย ต้องกวาดให้หมดของอร่อยค่ะ เอาละค่ะ เห็นไหม ไปกินกันเลยค่ะ จัดให้เรียบร้อย จะแต่งให้สวยก็มีผักชีโรยหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ ผักชีโรยหน้า ต้นหอมก็ได้ ถ้าใครชอบ ทำให้มันสวยๆ ผักเขียวว่าได้หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะ ไลค์แชร์นะคะ สวัสดีนะคะ